เรื่องของการป้องกันปราบปรามแก้ไขปัญหายาเสพติดนะคะ ไปดูการปลูกฝังน้องๆเยาวชนกันบ้าง ที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ได้ผลักดันโครงการโรงเรียนสีขาว ดึงแกนนำเยาวชนติวเข้มนะคะ ให้กำลังใจวัยทีนเลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทุกชนิดค่ะ ที่หอประชุมโรงเรียนบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา นางยลดาหวังสุภกิจโกศลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา เป็นประธานเปิดโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To Be Number One โดยมีนักเรียนที่เป็นแกนนำด้านการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดจากสถานศึกษา ในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา 15 แห่ง เข้าร่วมกิจกรรม 100 คนค่ะ เพื่อสร้างแกนนำนักเรียนนะคะ ในการเฝ้าระวังป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด รวมไปถึงเรื่องของสุขภาพจิตในสถานศึกษาค่ะ ลดปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติดและอบายมุขในสถานศึกษา รวมทั้งสนับสนุนส่งเสริมการดำเนินงานป้องกันแก้ไขปัญหาสุขภาพจิตและยาเสพติด ทั้งในและรอบสถานศึกษาให้มีความเข้มแข็งอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนค่ะ ส่งต่อนักเรียนที่ประสบปัญหาเกี่ยวกับการใช้สารเสพติด นักเรียนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงภาวะซึมเศร้านะคะ แล้วก็ส่งเสริมพัฒนาชมรม To Be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ในโรงเรียนสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ซึ่งทางท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมานะครับ กล่าวว่าเพื่อให้โรงเรียนในสังกัดทั้ง 58 แห่ง เป็นโรงเรียนสีขาวปลอดยาเสพติดทุกชนิด รัฐบาลได้กำหนดให้ปัญหายาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติ โดยมอบหมายให้ดำเนินการสร้างภูมิคุ้มกัน และป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษากำหนดมาตรการป้องกันเด็กและเยาวชนก่อนวัยเสี่ยง และในวัยเสี่ยงนะครับไม่ให้เข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ประกอบกับสถานการณ์ของสังคมที่เปลี่ยนแปลงไป ปัญหายาเสพติดและสุขภาพจิตจึงถือเป็นปัญหาสำคัญของเยาวชนไทย โดยภาวะซึมเศร้ามีอัตราการป่วยร่วมกับการใช้สารเสพติดอีกด้วยครับ